พวกเราชาวโรงเรียนบ้านสงาว ริมฝั่งโขงไทยลาวสดสยาม สีกรมท่าฟ้าดูเด่นงาม มีคุณธรรมนำความรู้สู่ประชาธิปไตย สัญลักษณ์องค์พระธาตุสีสองรัก ปลาบึกยักษ์เปล่งประจักษ์ประชาไทย โรง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิยนันท์คำหาร ครูประจำชั้นอนุบาล2 โรงเรียนบ้านสงาว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต1วันนี้จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมห้องเรียนคำฮู้ระดับชั้นอนุบาล2ค่ะ
บรรยากาศภายในห้องเรียน
สะอาดสดใสมีระเบียบตรงต่อเวลา ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเชิดชู ส่งเสริมครูพัฒนาด้านการศึกษา เน้นสามัคคีมีวินัยน้ำใจนักกีฬา นำชุมชนก้าวหน้าเทคโนโลยี ลูกใคร ก็ไม่สำคัญ ลูกศิษย์ฉันสำคัญยิ่งชีวี สร้างคนเก่ง ให้งามเด่นทวี สามัคคีสมัครสมานบ้านสงาว ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเชิดชู ส่งเสริมครูพัฒนาด้านการศึกษา เน้นสามัคคีมีวินัย
มุมประสบการณ์ต่างๆ จะประกอบไปด้วย มุมวิทยาศาสตร์ มุมหนังสือ มุมดนตรี มุมบทบาทสมมุติ และมุมบล็อก ป้ายนิเทศ หน่วย ร่างกายของฉัน ป้ายกิจวัตรประจำวัน ข้อตกลงของห้องเรียน ผลงานนักเรียน
ลูกใคร ก็ไม่สำคัญ ลูกศิษย์ฉันสำคัญยิ่งชีวิต สร้างคนเก่ง ให้งามเด่นทวี สามัคคีสมัครสมานบ้านสงาว ภาพประจำตำบลห้วยพิชัย สะอาดสดใสมีระเบียบตรงต่อเวลา ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเชิดชู ส่งเสริมครูพัฒนาด้านการศึกษา
ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับการติดตามรับชมห้องเรียนคนฮู้ระดับชั้นอนุบาล2โรงเรียนบ้านสงาว ขอบคุณค่ะ